และนี่คือท่าออกกำลังกาย T27 เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงเสริมสร้างซิกแพคมาลองทำตามกันดูอ่ะเริ่มท่าแรกท่าตบยุงยืนอยู่กับที่ยื่นมือออกมาจากนั้นก็ตบตบตบสองมือตบตบตบซ้ายตบตบตบขวาตบตบตบ ตบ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  ตบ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  ท่าต่อไปท่าเหลียวมองหำนอนหงายลงเอ้ามองมองมองสองตามองมองมองซ้ายมองมองมองขวามอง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  ท่าต่อไปท่าเบื่อเมียยืดขาออกมานึกถึงหน้าเมียไว้ถีบถีบถีบสองขาถีบถีบถีบซ้ายถีบถีบถีบขวาถีบถีบถีบ ถีบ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  ถีบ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  ท่าต่อไปท่าสับตีนแตกลุกขึ้นมาแล้ว สับสับสับสองขาสับสับสับซ้ายสับสับสับขวาสับสับสับ สับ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  สับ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  ท่าสุดท้ายท่าเบสิกซ้ำนอนคว่ำลงจากนั้นเดาเดาเดาเอวต้องเดาเดาเดาซ้ายเดาเดาเดาขวาเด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 า เดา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  ลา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 
คลิปนี้ก็ทำขำๆนะคะล้อเลียนคุณบี้เดอะสกานะคะ ทีนี้ก็ มาดูกันว่าเอเจลนะคะช่วยเรื่องสุขภาพอะไรได้บ้างนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะมีตัวนี้เลยค่ะเอเจลฮาร์ทนะคะจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับบำรุงหัวใจนะคะ ใครที่ออกกำลังกายแล้วเหนื่อยง่ายนะคะ หรือมีปัญหาเรื่องหัวใจความดันไขมันในเลือดตัวนี้เลยนะคะเอเจลฮาร์ทนะคะ ตัวต่อไปที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเหมือนกันนะคะ คือตัวอูมิค่ะ ใครที่ป่วยง่ายป่วยบ่อยเป็นภูมิแพ้นะคะ หรือว่ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับไตเบาหวานความดันนะคะ ตัวนี้ช่วยได้เลยนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่มีใครที่กินวิตามินครบทุกตัวแน่นอนนะคะ ในหนึ่งวันตัวนี้ค่ะเอเจลมินมีวิตามินนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่ อาร์ ดี ไอ นะคะ Recommend Daily Intake แนะนำนะคะ ตัวนี้เลยเอเจลมินบำรุงผิวผมเล็บ แล้วก็เสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงนะคะ เป็นวิตามินรวมค่ะ และเกลือแร่รวมนะคะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือนี่เลยค่ะเอเจลกรีนใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับอึดอัดแน่นท้องนะคะ ขับถ่ายไม่สะดวกหรื รืออยากจะดีท็อกซ์นะคะ ตัวนี้ช่วยได้เลยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกรดไหลย้อน ตัวนี้ก็ช่วยได้ดี กรดไหลย้อนกระเพาะอาหาร เรื่องเกี่ยวกับทางเดินอาหารและระบบเลือด เอเจลกรีนช่วยได้ดีเลยนะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้ เอเจล Burn ค่ะ ออกกำลังกายทำไมเหงื่อออกยากออกแล้วรู้สึกไม่ค่อย burn เลย ตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วย burn ให้ได้ดีและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ทำให้เราออกกำลังกายแค่ครึ่งชั่วโมงอาจจะเหมือนกับออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงก็ได้ อ่า ตัวนี้ เอเจล Burn นะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ อ้วนง่ายจังเลยชอบกินแป้งมีตัวไหนไหมนะคะ ตัวนี้เลย บล็อกแป้ง บล็อกน้ำตาลนะคะ ไม่ให้เปลี่ยนเป็นไขมัน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันเก่าด้วยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เอเจล Slim นะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นตัวที่หายากนิดนึงนะคะ ใครที่มีปัญหาออกกำลังกายไม่ได้ ปวดเข่าปวดข้อตัวนี้ค่ะนะคะ เอเจล Flex นะคะ ไม่มีซองมาให้ดูนะคะ นี่มีเป็นกล่องนะคะ เอเจล Flex ค่ะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับเข่าข้อนะคะ น้ำในข้อต่อนะคะ ตัวนี้ทานดีมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ถ้าเกิดใครได้ดูนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณบี้เดอะสกาที่เป็นเจ้าของเพลง T27 นะคะ ก็ลองมาทำเลียนแบบดูนะคะ ก็วันหลังมีคลิปดีๆจะลองทำอีกนะคะ บ๊ายบาย